ระบบสังหารเทพ
ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม เพราะสตรีขี้แย และในที่สุดทั้งสามก็มาถึงดินแดนที่ตัวเฉียวเฟิงต้องการ หากแต่ที่ดินแดนแห่งนี้มันอาจจะไม่ใช่ที่ที่เหมาะสำหรับทั้งสามเป็นอย่างยิ่ง นั่นเพราะมันคือดินแดนแห่งมังกรชั้นสูง ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยหมู่เมฆากว้างไกลสุดลูกหูลูกตา เฉียวเฟิงและเหล่าเด็กน้อยทั้งสามอยู่บนเกาะลอยฟ้าแห่งหนึ่ง ที่กว้างยาวและคาดการณ์ด้วยสายตาน่าจะมีความกว้างไม่ต่ำกว่าห้าร้อยลี้ หากแต่มันก็ไม่ได้มีเกาะแบบนี้เกาะเดียว มันมีนับพันๆเกาะลอยอยู่โดยรอบ สูงบ้างต่ำบ้าง ห่างกันมากบ้างน้อยบ้าง เป็นภาพที่ดูตระการตายิ่ง มันเป็นโลกที่ตัวพาลี่และหลี่กังไม่อาจจะคิดฝันว่าจะได้มาพบเห็น หากแต่เมื่อมาถึงเฉียวเฟิงสั่งให้ทั้งสอง พาลี่และหลี่กังซ่อนพลังของตัวเองในทันที นั่นเพราะในห่วงโซ่อาหารพวกของเฉียวเฟิงทั้งสามนับว่าเป็นระดับต่ำชั้นที่สุดณดินแดนแห่งนี้เป็นแน่ หากแต่ถ้ามันอันตรายแบบนี้ เหตุไฉนเฉียวเฟิงจึงมายังดินแดนแห่งนี้เล่า นั่นเพราะเฉียวเฟิงมั่นใจในพลังของเต๋าสวรรค์เป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นเฉียวเฟิงยังคิดว่า สิ่งที่ตัวมันปรารถนามันยังไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หากแต่ถึงแบบนั้นการโยนเต๋าของพาลี่ก็ต้องโยนถึงแปดครั้งถึงจะชนะได้ และได้มายังที่แห่งนี้ นั่นเป็นเพราะเฉียวเฟิงได้ระบุสิ่งที่ตัวเองปรารถนาไปมากมายเหลือเกิน และมันมีอะไรบ้างล่ะ ถึงทำให้พาลี่มีค่าโชคชะตาลดต่ำลงไปอย่างมากเช่นนี้ เนื่องด้วยเฉียวเฟิงก็รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการได้มานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายดาย ดังนั้นคำขอของมันต่อพาลี่จึงจำเป็นต้องชัดเจนและรัดกุมยิ่ง หนึ่ง ที่ที่มันไปต้องเป็นที่ที่ปลอดภัย สอง ไม่มีตัวตนที่ระดับสูงกว่าภูตสวรรค์ในระยะหนึ่งล้านลี้ สาม มีมังกรสวรรค์เยาว์วัยที่ไม่แข็งแกร่งกว่าระดับภูตสวรรค์อยู่เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น และด้วยคำขอเหล่านี้ของเฉียวเฟิงทำให้พลังแห่งโชคชะตาของพาลี่ติดลบไปจนถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น เป็นอย่างน้อย เมื่อมาถึงเฉียวเฟิงกวาดสายตาไปโดยรอบทันที มันพบว่ามีมังกรตัวหนึ่งกำลังหลับอยู่บนเขาสูงของเกาะแห่งนี้ แม้มันจะมีขนาดตัวที่ยาวนับสิบลี้ หากแต่เฉียวเฟิงก็รู้ได้ทันทีว่ามันยังเป็นมังกรสวรรค์ที่เยาว์วัยนัก เพราะหากมันเป็นตัวที่โตเต็มที่ ขนาดของมันต้องยาวมากกว่าหมื่นลี้เป็นอย่างน้อย เฉียวเฟิงนึกถึงภาพตอนที่ได้ต่อสู้กับมังกรในโลกแห่งเกมของเจ้าหมื่นมาร มันเป็นการต่อสู้ในระดับเทพ ความแข็งแกร่งของมังกรสวรรค์นั้น หาสิ่งที่เปรียบเทียบได้ยากยิ่ง มันคือสัตว์เทพที่อยู่บนจุดสูงสุดที่มีจำนวนไม่กี่ชนิด และมันยังสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์มังกรได้อีกด้วย หากแต่ด้วยความที่มังกรสวรรค์ตัวนี้ยังเยาว์วัย เฉียวเฟิงย่อมมีโอกาสเก็บเลือดของมัน เพื่อใช้ฝึกเคล็ดวิชาระดับเหนือตำนานได้โดยไม่ยากจนเกินไป ณ ตอนนี้เวลาก็ล่วงผ่านมาเกือบหกชั่วยามแล้ว เฉียวเฟิง พาลี่และหลี่กังใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสำรวจสถานที่กินอาหารและพักผ่อน นั่นเพราะเฉียวเฟิงเลือกที่จะเก็บเลือดมังกรสวรรค์ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่มิติจะแปรเปลี่ยน เพราะถึงแม้มังกรสวรรค์ตัวนี้จะเยาว์วัยและหลับอยู่ หากแต่อย่างไรมันก็เป็นมังกรสวรรค์ หากเกิดสิ่งไม่คาดฝันกับมัน ลำพังตัวเฉียวเฟิงก็ไม่อาจจะสังหารมันได้โดยง่ายเพียงไม่กี่อึดใจ มันจำต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีของตนในการต่อสู้ หากแต่สิ่งนั้นก็หาได้จำเป็นไม่ เพราะเฉียวเฟิงต้องการเพียงแค่เลือดของมัน หากมันได้มันมาก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายอีกต่อไป นอกจากนั้นยังไม่ต้องการไปเสี่ยงโดยไม่จำเป็น อีกเรื่องที่เฉียวเฟิงกังวลใจยิ่งนั่นคือ แม้จะไม่มีมังกรสวรรค์ตัวเต็มวัยอยู่ที่นี่ หากแต่เหล่ามังกรสวรรค์นับเป็นตัวตนเทพระดับสูงสุด เป็นเทพที่สมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่ พวกมันสามารถฉีกกระชากห้วงจักรวาลมาถึงที่นี่ภายในไม่กี่สิบอึดใจ นับจากได้ยินเสียงมังกรสวรรค์วัยเยาว์ตัวนี้ และนี่คือสิ่งที่เฉียวเฟิงกังวลมากที่สุด ถ้าเป็นมังกรสวรรค์ตัวเต็มวัยต่อให้เฉียวเฟิงมีเป็นพันเป็นหมื่นชีวิตณตอนนี้ มันก็ตายเปล่า มันจึงจำเป็นต้องรอเวลา และในขณะนั้นเองมันก็พบทูตสวรรค์ที่ในรอบนี้มันมีศีรษะเป็นลิงแก่ มันรีบกวักมือเรียกทั้งสามทันที เมื่อเห็นแบบนี้เฉียวเฟิงจึงให้พาลี่และหลี่กังรีบทำตามแผนในทันที เฉียวเฟิงระเบิดพลังระดับตำนานของตัวมันอย่างรวดเร็ว ร่างของมันกลายเป็นแสงสีทองและมีสายฟ้าสีทองรอบกาย เฉียวเฟิงพุ่งตรงไปที่ภูเขาลูกใหญ่ที่มีมังกรสวรรค์วัยเยาว์หลับอยู่ ส่วนพาลี่และหลี่กังก็เดินอย่างช้าๆไปที่ภูตสวรรค์หน้าลิงเพื่อซื้อเวลาให้กับเฉียวเฟิง ไม่นานนักเฉียวเฟิงก็ไปถึงตัวตนของมังกร เฉียวเฟิงไม่มีเวลามากจึงเรียกเคียวโรกันนรกออกมาในทันที เฉียวเฟิงฟันมันไปที่หางของมังกรสวรรค์วัยเยาว์จนมันร้องเสียงดังในทันที เลือดสีทองของมังกรสวรรค์ไหลออกมาจำนวนมาก เฉียวเฟิงไม่รอช้า ดึงเลือดของมันเข้าสู่แหวนมิติของตัวเอง จากนั้นก็พุ่งหนีไปทางพาลี่และหลี่กังโดยเร็ว เสียงร้องไห้ของมังกรสวรรค์วัยเยาว์ร้องดังไปทั่วท้องนภา มันลอยตัวม้วนกายขึ้นสู่ท้องฟ้า สายฟ้าเมฆาก็ปั่นป่วน พาลี่และหลี่กังเห็นดังนี้ก็ถึงกับตกตะลึงในพลังอำนาจของมังกรสวรรค์แม้มันจะเยาว์วัยก็ตาม หากแต่มันหาใช่ทั้งหมดไม่ เฉียวเฟิงรีบตะโกนบอกทั้งสองในทันที โยนลูกเต๋าเร็วเข้า นั่นเพราะเฉียวเฟิงรู้ได้ในทันทีว่าสิ่งต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น หลังจากได้เห็นรอยแตกของห้วงมิติเล็กๆบนท้องฟ้า รอยแตกของมิติจากเล็กน้อยค่อยๆแตกร้าวขยายวงกว้างนับหมื่นลี้อย่างรวดเร็ว ร่างร่างหนึ่งกำลังค่อยๆปรากฏกายออกมาจากห้วงมิติแห่งนั้น เพียงแค่ลำตัวของมันที่ลอดผ่านออกมาจากรอยแตกของมิติ ก็แผ่รังสีและความยิ่งใหญ่อันน่ายำเกรงยิ่ง แรงกดดันนี้มากพอที่จะทำให้หลี่กังและพาลี่จะไม่สามารถขยับตัวได้ เฉียวเฟิงจำต้องใช้พลังจิตเรียกสติของทั้งสองกลับมา ลูกเต๋าของลิงแก่คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ส่วนเต๋าของพาลี่คือ หก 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 และในขณะที่ห้วงมิติกำลังจะแปรเปลี่ยน เสียงอันยิ่งใหญ่ก็ดังมาถึงทั้งสาม ใครรังแกลูกข้า มันดังก้องไปทั้งโลกธาตุแห่งนี้ แม้กระทั่งจิตวิญญาณของเฉียวเฟิงที่แข็งแกร่งก็ยังถึงกับสั่นเกร็ง ไม่ต้องพูดถึงพาลี่และหลี่กังที่ตอนนี้เหงื่อแตกร่างกายสั่นไหวอย่างห้ามไม่ได้ เพราะเสียงของมังกรสวรรค์ตัวเมื่อครู่ไม่ได้เพียงมีผลต่อร่างกาย หากแต่จิตวิญญาณของผู้ได้ยินก็ถูกมันสะกดข่มไปด้วยโดยสมบูรณ์ พาลี่ณตอนนี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่าหลี่กัง ร่างนางก็สั่นไม่หยุดเช่นกัน เฉียวเฟิงเมื่อเห็นแบบนี้จึงเดินไปที่ด้านหน้าของนาง มันเอามือโอบกอดร่างนางเอาไว้ ศีรษะของนางพิงอยู่กับหน้าอกของมัน พาลี่ข้าขอโทษ ข้าทำให้เจ้าต้องลำบาก นางไม่กล่าวสิ่งใดได้แต่ร้องไห้ <laughs> นางยังเป็นสตรีขี้แยคนเดิม แต่เพราะสตรีขี้แยคนนี้โชคลาภมากมายจึงตกเป็นของเฉียวเฟิง นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ